ครับสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ พาเจ้าร้อยโทออกมาครับมื้อนี้ ใส่ไปพูนใน <laughs> ติดดงป่ายางครับ กล้องก็เป็นสัวรัวเลยครับบ่เห็นเลยครับพี่น้อง มีนกป่ามาแล้วครับ เอาลุ้นไปนำกันครับผม ยักอยู่หม่องใดพี่น้องบ่เห็นเลยแดด บังในคึมในดอน เป็นสัวรัวอยู่ครับ เจ้าร้อยโทก็ขันโยนอยู่ครับ ย้อนแสงครับพี่น้อง สัวรัวเลยครับบาน นกก็บ่เห็นครับนกต่อบาน โอ้ย บ่มีหม่องอยู่ครับ เว้นซองเข้ามาเป็นสัวรัวเลยครับบาน นกป่าก็มาขันสองสามคำจักไปทางใดซ้ำครับบาน เจ้าร้อยโทขันผู้เดียวครับ เหียกเล็งแล้วครับพี่น้องมัน แต่ว่าบ่เห็นครับ ย้อนแสงครับครับ เสียงนกป่าก็บ่ยินครับ เสียงเจ้าร้อยโทนำผู้เดียวครับ อืมครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นกเขามาอยู่ต้นแห้งๆห่างกันประมาณจักเส้นหนึ่งนี่แหละครับ นกป่าครับสองตัวบ่ปากครับมาแล้ว แต่เสียงเจ้าร้อยโทนำอยู่ผู้เดียวครับอยู่ทางใต้ครับ ใส่ไว้ นี่นกเขาครับ มาแล้วบ่ปากครับสองตัว วันนี้นี่นกผมอยู่นี่ครับบัดนี้ นี่ครับอยู่ทางใต้ไปครับ นกต่ออยู่นี่ครับนี่ มันมืดบ่เห็นครับ เอา เสียงคู่ใส่กันแล้วพี่น้อง จักอยู่มุมไหนครับบ่เห็นนกเลยครับ มีแต่เสียงเจ้าร้อยโทครับเฮ็ดอยู่ครับบัด นกป่าจักไปทางไหน บ่มีตอบครับ เสียงแมงภูก็มีมีอยู่นี่ เต้นดอดๆอยู่หั่นว่าแม่นนกเขาบ่แม่นครับนกขอดพี่น้อง เอ้า เต้นไปเหยียบก่อนเด้อนกขอด เอ้าเต้นเข้าไป เต้นเข้าไป มันเข้าไปหยังน้อ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวล่ะครับบ่มีเสียงนกป่าตอบเลยพี่น้องเอ้ย ได้เสียงเจ้าร้อยโทครับแสดงว่านกป่าต้องอยู่ใกล้ๆเพิ่นนะครับ เฮียกดึงตลอดเลยครับ วงนอกก็ธรรมดาครับนกตัวนี้ครับ รุ่นกลางๆแต่ว่าวงในนี่ มีนกมาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งล่ะครับ มีแต่เสียงนกต่อครับนกบ้านบ่ได้ยินเสียงเลย เพิ่นนี่ก็เฮียกอยู่จั่งซั้นล่ะครับ พู้นน่ะ แสดงว่านกต้องอยู่ใกล้ๆเพิ่นล่ะครับ แต่เสียงนกป่าบ่ตอบ ขันโยนแล้วพี่น้องบ้าน มิด บ่มีหยังเลยครับ ใส่ไว้นี่บ่หือมื้อแลงยังมาเบิ่งคือ เจ้ากาแฟน่ะบ่หือ <laughs> มันเป็นติดป่าโพดครับเสียว นกกดเสียวแหลว อยู่ในป่าในดอนโพด บ่จั่งก็สิ ใส่ไว้เบิดมื้อสิมายามบ่คือยังยามด่างนี่บ่ เอาครับพี่น้องคือสิบ่คือดอกครับ ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ พาเพิ่นกลับบ้านครับไปเบิ่งนำกัน <laughs> ไปเบิ่งนกต่อครับบ่แม่นเบิ่งนก <laughs> ซะเลยบ่มีหยัง คิดว่าครับ ตัดภาพไปใต้ต้นมันพุ่นล่ะครับ พุ่นครับ ยุคขี้ดินครับ เนี่ยต้นผมใส่ ผมมาออกขึ้นจากขี้ดินนี่ครับพุ่น ไปอยู่ต้นพุ่นครับบานนี่ เอายาวแล้วเพิ่นนี่เขาบินนี่ เนี่ยครับอยู่ง่างแห่งนี้ตัวนึงครับนี่ บ่ยอมลงครับพี่น้อง เนี่ย ผม สิมาเอานกลงมันอยู่ต้นแห่งนี้ครับนี่ เนี่ยครับ ใส่ไปต้นนี่แหละครับมันไปอยู่ทางพุ่นมืดครับ บ่มีหยังพี่น้อง แล้วนกต่อล็อกแลกล็อกแลกอยู่นี่แหละนี่ ค้อนพะเนี่ยก็เจ็ดอยู่นี่โอ้ บ่หมานบ่หมานครับ นกป่าบ่สู้ นกบ้านสู้ตายอยู่ครับเจ้าร้อยโท เอาเดี๋ยวเจียวตัดภาพเอานกลงเลยครับ เอาพี่น้องเอาลงมาแล้วครับ อิงไว้ต้น เงามันนี่แหละครับ เจ้าร้อยโทครับ ภาคกับมั่วๆครับ นี่ครับเอาลงมาแล้วพี่น้องบ่มีหยังครับ เพิ่นก็เฮ็ด เบิดความสามารถแล้วครับนี่ เจ้าร้อยโทครับ ถือว่าวงในเพิ่นก็ผ่านอยู่หรอกครับ พี่น้อง วงนอกกับรุ่นแบบกลางๆครับ สิได้พาเพิ่นเมื่อครับ บ่หมานบ่หมานพี่น้อง เบิ่งนกต่อไปก่อนเนาะนะครับ เอาจังใดกะคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ